สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่นะคะ วันนี้พามาดูนะคะ บรรยากาศการถ่ายภาพนะคะ เบื้องหลังนะคะ การถ่ายภาพ ฉากสวยๆนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นการ
พิธีรันนะครับผม
เส้น หัตถกรรมสักอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณสุสานช้างนะคะ
สวยครับแสง ร้อยฟุตเขต
ตรงนี้ถ่ายบริเวณ สุสานช้างเป็นฉากอะไรเนี่ย โอ้โหตอนนี้มีฝนตกลงมาแล้วนะคะแม่ๆ
สวยสวยครับสวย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 
ตอนนี้พามาดูเบื้องหลังเลยนะคะ ฝนก็คือตกลงมาด้วย
แน่ อย่าเพิ่งว่าวอย่าเพิ่งว่าว
กดชุด ตีเป็กเราอยู่ไหนเนาะ
อีเป็กอยู่หลังรถพี่
Excellent excellent
อะไรสเลนสเลนน่ะ